ค่ะช่วงนี้เราไปกันที่ค่ายจุฬาภรณ์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกันบ้างค่ะเมื่อวานนี้ทางด้านพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีปลัดกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยจำกัดมหาชนและศิลปินดาราชื่อดังอาทินางสาวเขมนิจจามิกรหรือแพนเค้กก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะในการนำข้าวสารอาหารแห้งรวมถึงผลไม้อินทผลัมมามอบให้กับผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เพื่อนำไปใช้ในการละศีลอดในช่วงเดือนรอมฎอนตามโครงการปันรักชาวการบินไทยสู่ชายแดนใต้ค่ะ
วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสี ปลัดกระทรวงคมนาคม และนายสรศักดิ์เกษมสุวรรณ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทย นางสาวเขมนิจจามิกร หรือแพนเค้ก ศิลปินดารา พร้อมด้วยคณะจำนวน สิบสาม คนได้เดินทางมายังค่ายจุฬาภรณ์ อำเภอเมืองนราธิวาส เพื่อนำข้าวสาร น้ำตาล น้ำหวาน และลูกอินทผลัม มามอบให้กับผู้นำศาสนา ผู้นำท้องถิ่น เพื่อใช้บริโภคในช่วงเดือนรอมฎอน หรือถือศีลอด จำนวน หนึ่งร้อย ชุด และนำอุปกรณ์การเรียนมามอบให้กับเด็กกำพร้าและเด็กนักเรียนที่ยากจนจำนวน หนึ่งพัน คน ตามโครงการปันรักจากชาวการบินไทยสู่ชายแดนใต้พร้อมทั้งยังได้มีการมอบเงินสนับสนุนในการทำนุบำรุงมัสยิดและอาคารเรียนของโรงเรียนตาดีกาที่มีความชำรุดทรุดโทรมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า สี่แสนสามหมื่น บาท ที่ทางนาวาเอกสมเกียรติผลประยูรผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมตระหนักถึงความห่วงใยของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่ถือว่าทุกคนคือคนไทยด้วยกันและมีความห่วงใยโดยเฉพาะเดือนรอมฎอนซึ่งถือเป็นเดือนอันประเสริฐอยากให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้ประกอบศาสนกิจได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยและแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง นอกจากนี้แล้วนางสาวเขมนิจหรือแพนเค้กที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ยังได้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ปกครองและเด็กนักเรียนกลับคืนมาอีกครั้งด้วยสีหน้าที่เบิกบานหลังจากได้จางหายไป เก้า ปีเต็มจากสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้